ขณะเดียวกันนะครับ คณะทำงาน R-Radio Network นะครับ ก็ได้เดินทางไปดูงานรถโมบายถ่ายทอดสดผ่านดาวเทียม ณ บริษัทไทยคมจำกัดมหาชนนะครับ เพื่อพัฒนาระบบการถ่ายทอดสดผ่าน r channel ให้ทันสมัยมากยิ่งขึ้นครับ คณะทำงานสถานีวิทยุเพื่อการศึกษาและพัฒนาอาชีพ R-Radio Network ทั้งจากส่วนกลางและจากส่วนภูมิภาคกว่า สามสิบ คน เข้าศึกษาดูงานการถ่ายทอดสดผ่านดาวเทียม โดยใช้รถโมบายเคลื่อนที่ ณ บริษัทไทยคมจำกัดมหาชน อำเภอลาดหลุมแก้ว จังหวัดปทุมธานี นายจตุรันวัฒนประทีปผู้อำนวยการศูนย์เทคโนโลยีสารสนเทศและกำลังคนอาชีวศึกษา นำคณะทำงานสถานีวิทยุ R-Radio Network เดินทางเข้าศึกษาดูงาน ณ บริษัทไทยคมนะครับ โดยได้รับการต้อนรับจากคณะผู้บริหาร และเจ้าหน้าที่เทคนิคของบริษัทไทยคม เริ่มด้วยการรับชม Presentation ถึงประวัติความเป็นมาของบริษัท วิวัฒนาการของดาวเทียมไทยคม ตั้งแต่อดีตจนถึงปัจจุบันต่อด้วยการเยี่ยมชมห้องปฏิบัติการควบคุมการปล่อยสัญญาณภาพจากภาคพื้นดินขึ้นสู่ภาคดาวเทียมไทยคม แล้วส่งกลับมายังจานรับสัญญาณดาวเทียม และสัมผัสจากรถโมบายเคลื่อนที่ที่ใช้งานได้จริง ในการถ่ายทอดสดผ่านดาวเทียมตามงานพิธีต่างๆ ซึ่งเป็นรุ่นใหม่ที่เป็นระบบอัตโนมัติทั้งหมด สามารถพร้อมรับการทำงานถ่ายทอดสดภายใน ห้าถึงสิบ นาที ซึ่งประหยัดเวลาจากระบบเดิมที่ต้องปรับจานดาวเทียมเองภายในรถถ่ายทอดสดมีอุปกรณ์เครื่องมือครบถ้วน ทั้งอุปกรณ์แปลงสัญญาณภาพและเสียง อุปกรณ์ตัดต่อสามารถใส่โลโก้และเอฟเฟกต์ต่างๆ อุปกรณ์สำรองไฟและปรับอากาศ พร้อมยิงสัญญาณส่งขึ้นสู่ดาวเทียมไทยคม เพื่อส่งสัญญาณกลับสู่จานรับสัญญาณดาวเทียมได้ทันที ซึ่งประมาณการราคารถโมบายถ่ายทอดสดจะขึ้นอยู่กับความต้องการของหน่วยงานที่จะนำไปใช้งาน ว่าต้องมีส่วนเพิ่มหรือออปชั่นมากน้อยเพียงใด ซึ่งทางศูนย์เทคโนโลยีสารสนเทศ และกำลังคนอาชีวศึกษา จะได้นำไปประกอบการนำเสนอคณะผู้บริหารในการจัดซื้อจัดจ้างนำมาใช้กับสถานีวิทยุเพื่อการศึกษาและพัฒนาอาชีพ R-Radio และ r channel ในปีงบประมาณนี้ เพื่อใช้ถ่ายทอดสดพิธีต่างๆของสำนักงานคณะกรรมการการอาชีวศึกษาและหน่วยงานอื่นๆนะครับ ที่ขอความอนุเคราะห์เข้ามา และหลังจากที่ได้รับชมเทคโนโลยีของบริษัทไทยคมแล้ว ผู้อำนวยการศูนย์เทคโนโลยีสารสนเทศและกำลังคนอาชีวศึกษา ได้มอบของที่ระลึกให้ผู้บริหารบริษัทไทยคม เพื่อเป็นการขอบคุณในครั้งนี้ด้วยครับ